สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ชาวจีนนะครับหลังจากที่นะครับฉีอู้ฉีนะครับของพวกเขานะครับพ่ายแพ้ให้กับน้องวิวกุลวุฒิของเรานะครับทำให้ตอนนี้นะครับแบดมินตันนะครับชายเดี่ยวของทางฝั่งจีนเนี่ยไม่มีลุ้นเหรียญรางวัลเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวงการแบดมินตันของจีนพอสมควรเลยนะครับและคอมเมนต์ต่างๆจะเป็นอย่างไรครับรวมถึงสื่อจีนต่างๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับทางฝั่งของน้องวิวกุลวุฒิของเรานะครับก็สามารถเอาชนะทางด้านของฉียู่ฉีนะครับไปได้ 2-0 เซตนะครับในมหกรรมโอลิมปิกนะครับแบดมินตันในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับทำให้น้องวิวตอนนี้นะครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่จีนพอสมควรเลยครับเพราะว่าฉียู่ฉีหรืออาฉีของเราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นนะครับนักกีฬามือหนึ่งของโลกเลยนะครับและแน่นอนว่าทางฟากฝั่งจีนนะครับพวกเขาก็คาดหวังไว้กับอาฉีพอสมควรเลยในการลุ้นเหรียญรางวัลนะครับเพื่อนๆแต่ผลปรากฏว่านะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทางน้องวิวนะครับโชว์ฟอร์มทำผลงานได้ดีกว่าอาฉีพอสมควรทางด้านอาฉีเองนะครับดูจะมีความเขาเรียกว่าไม่มั่นใจนะครับก่อนเกมที่จะลงเล่นแล้วก็มีความกดดันพอสมควรนะครับอันนี้เราสังเกตได้จากสีหน้าแล้วก็อากัปกิริยาของอาชีนะครับซึ่งแน่นอนครับทางน้องวิวกุลวุฒิของเรานะครับดูนิ่งกว่าแล้วก็ดูผ่อนคลายมากกว่านะครับทำให้ทางด้านของน้องวิวเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับ21-12 และ 21-10 คะแนนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของจีนนะครับซึ่งแน่นอนครับสื่อของทางจีนนะครับเขาก็ได้มีการพูดประมาณว่านะครับ ฉียู่ฉีนะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับกุลวุฒินักกีฬาของไทยไป 2-0 นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการแพ้ที่ค่อนข้างที่จะขาดลอยนะครับเขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยทำให้ทางฝั่งของแบดมินตันชายเดี่ยวของจีนเนี่ยไม่มีลุ้นเหรียญรางวัลแล้วนะครับซึ่งตรงนี้พวกเขาก็มองว่าทางด้านของเราเนี่ยครับน้องวิวกุลวุฒิเนี่ยก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของฉียู่ฉีเนี่ยก็อาจจะเป็นวันที่ทำได้ไม่ดีนะครับมีจังหวะที่เสียคะแนนไปง่ายๆนะครับแล้วก็มีในเซตที่2เนี่ยโดนทางด้านของกุลวุฒิเนี่ยนำห่างไปถึง 11-1 แต้มนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทางฝั่งจีนเขาก็รู้สึกว่าพวกเขาก็แอบเสียดายเหมือนกันครับที่พวกเขาเนี่ยไม่มีลุ้นเหรียญรางวัลในแบดประเภทชายเดี่ยวนะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงรุนแรงพอสมควรนะครับซึ่งแอดก็จะ soft ๆให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเราเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมีแพ้มีชนะยิ่งกีฬาแบดมินตันเนี่ยสามารถตัดสินผลแพ้ชนะกันได้ในทุกๆแมตช์เลยนะฉันคิดว่าให้กำลังใจกันดีกว่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาจากไทยเนี่ยเล่นได้นิ่งมากๆเขานิ่งกว่าพวกเราและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากนะสำหรับการแข่งขันแบดมินตันเนี่ยฉันคิดว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีดีในแบบของตัวเองและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของเราเนี่ยเล่นเหมือนไม่มีจิตวิญญาณฉันคิดว่าเราต้องกลับมาเพิ่มเติมตรงนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของไทยแข็งแกร่งกว่านักกีฬาของเราสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องยอมรับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องพยายามทำให้เต็มที่แบดมินตันชายเดี่ยวของเรากลับมาแก้ตัวครั้งหน้านะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในกีฬาแบดมินตันเนี่ยผู้แพ้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผู้ชนะก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันอาจจะพูดประมาณว่าในกีฬาแบดมินตันนะครับมันเป็นอะไรที่สูสีกันมากเลยนะครับในมุมมองของแฟนชาวจีนเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยมีจิตวิญญาณในการเล่นที่ดีส่วนนักกีฬาของเราเนี่ยฉันเชื่อว่ามีจิตวิญญาณในการเล่นที่ยังไม่เพียงพอฉันเชื่อว่าต้องไปเพิ่มเติมณตรงนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแพ้พ่ายเนี่ยฉันรับได้แต่คะแนนมันห่างเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะต้องกลับมาเพิ่มเติมให้ดีมากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นชายเดี่ยวของพวกเราเนี่ยไม่เหลือใครที่ได้ลุ้นเหรียญอีกแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของไทยคนนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆฉันคิดว่าเขามีโอกาสจะได้ลุ้นเหรียญนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันจริงๆเนี่ยรับได้นะถ้าเราจะแพ้เขาแต่มันกลายเป็นว่าตอนนี้คะแนนมันห่างเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องกลับมามีจิตวิญญาณในการเล่นให้มากกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าเราจะชนะเขาแต่เขาชนะถ้าไปดูรูปเกมจริงๆเนี่ยฉันคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังไว้มากๆกับเหรียญนี้แต่ว่าพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตวิทยาเป็นสิ่งสำคัญฉันคิดว่านักกีฬาของไทยเนี่ยเขาทำได้สมบูรณ์แบบและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเราจะได้เหรียญทองในประเภทชายเดี่ยวนะแต่ว่าพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าการพ่ายแพ้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคฉันรับได้แต่มันเป็นการพ่ายแพ้ที่คะแนนค่อนข้างขาดอันนี้ฉันค่อนข้างที่จะเสียใจ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วพวกเราพ่ายแพ้แค่กลับมาพัฒนาให้ดีขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมสำหรับนักกีฬาไทยนะส่วนนักกีฬาของเราเนี่ยเราคือผู้แพ้ที่ดีแต่ฉันคิดว่าเราน่าจะต้องกลับมาเพิ่มเติมในเรื่องของจิตวิญญาณในการเล่น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยขอให้ทำเต็มที่พวกเราก็ภูมิใจ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะต้องกลับมาเพิ่มเติมในเรื่องของแรงสักนิดนึงฉันคิดว่านักกีฬาของไทยเนี่ยมีแรงดีกว่าเราและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของไทยเล่นแบบอดทนจริงๆนักกีฬาของเราเนี่ยก็สู้ได้ดีนะแต่ฉันคิดว่าเกมนี้คะแนนมันขาดไปสักนิดนึงและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแบดมินตันเนี่ยฉันคิดว่าเราจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของจิตวิญญาณให้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆที่ไม่มีนักกีฬาของเราเนี่ยได้ไปลุ้นเหรียญรางวัลเลยในการแข่งขันชายเดี่ยวและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากลับมาฝึกให้แข็งแกร่งมากขึ้นกลับมาทำให้ดีมากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพูดตามตรงเลยนะฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของจิตวิญญาณให้มากขึ้นวันนี้เราแพ้เขาจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเชื่อว่าแบดมินตันของเราจะกลับมาและทำผลงานได้ดีได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือช่วงที่เราเนี่ยจะต้องให้กำลังใจกันนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัศนคติของนักกีฬาไทยเนี่ยดีมากๆจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรกลับมาสู้กันใหม่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเภทชายเดี่ยวเนี่ยพวกเราไม่ได้ลุ้นเหรียญแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนักพวกเราจะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าฉันรู้สึกเสียใจและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้พวกเราพ่ายแพ้เขาและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็จะมองในเรื่องของจิตวิญญาณนะในเรื่องของการต่อสู้นะครับวันนี้พวกเขามองว่าทางด้านของอาฉีของเขาเนี่ยพ่ายแพ้กับน้องวิวกุลวุฒินะครับซึ่งในมุมมองของเขาก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆจริงๆเนี่ยคอมเมนต์ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะเอาไปว่าหนักมากๆนะเพื่อนๆแอดก็พยายามจะเลือกคอมเมนต์แล้วก็ soft ๆนะครับมาอ่านให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันแล้วครับแต่ความจริงเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์ถือว่าเดือดพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมครับสำหรับน้องวิวนะที่สามารถเอาชนะทางด้านของฉียู่ฉีไปได้นะครับแล้วก็เข้าไปเจอตอนนี้นะนักแบดของมาเลเซียครับเพื่อนๆโอ้โหชัดเจนเลยว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีการแข่งขันของน้องเมรัชนกนะครับแข่งขันกันนะครับเวลาบ่าย 2:40 นาทีนะครับดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายสดเหมือนเดิมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันนะครับรวมถึงมวยสากลสมัครเล่นนะครับที่จุฑามาศจะลงชกนะครับเวลา 3:34 นะครับรวมถึงทางด้านของจันแจมจะลงชกนะครับเวลา 4 ทุ่ม 6 นาทีนะครับซึ่งเวลามันก็อาจจะมีขึ้นลงบ้างเล็กๆน้อยๆก็คงจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรวมถึงนะครับวอลเลย์บอลของเราวันนี้มีลงแข่งนะครับ CV League เจอกับฟิลิปปินส์นะครับวอลเลย์บอลหญิงของเราก็จะแข่งขันกัน 4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆแล้วก็โค้ชชำนาญจากคุมอินโดนีเซียเจอกับเวียดนามเวลา 1 ทุ่มตรงด้วยนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ